ถ้าควบคุมความฝันได้ เราจะได้เจอเขาอีกไหม ประโยคเด็ดที่มาของนิยายจักรวาลความฝันของ Misagi จาก JoyladaA สู่การสร้างสรรค์ผลงานมิติใหม่ของบริษัท Maiosiam Artist Management บริษัทผู้จัดซีรีส์ไอเดียเจ๋งอย่างทุกๆเธอที่รัก เตรียมพบกับซีรีส์แนวตั้ง Loser Dream ผมเขาเราปริศนา ไอเหยื่อผู้รอดชีวิตจากฆาตกร XO รับบทโดย ท็อป ปิยวัฒน์ส่งผลให้เขาต้องเผชิญภาวะฝัน ถึงเหตุการณ์เดิมซ้ำๆ ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อแก้ปัญหาให้ได้ ในที่สุดเขาก็เข้าสู่ Lucid Dream คือการควบคุมความฝันจาก “หมอวิน” พี่ชายข้างบ้านพ่วงตำแหน่งจิตแพทย์ประจำตัว รับบทโดย ฮาร์ธ ชินดนัย ไอลองควบคุมความฝัน และทำให้เขาได้รู้จักกับ “อิน” ผู้ชายที่อยู่ในฝันมาตลอด รับบทโดย เดรก สัตบุตร และชีวิตของไอก็เริ่มยุ่งเหยิงมากขึ้น เพราะหัวหน้าหนุ่มหล่อแสน perfect อย่าง “จิณณ์” รับบทโดย พีพีรวิชญ์ จะเป็นอย่างไร ฆาตกรก็ต้องหา ความรักก็ดันเข้ามา ไอจะทำอย่างไรถ้าคนในความฝันไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียว